เอามักมองไหน
โอ้ยขวดเล็กก็เมาได้
<laughs>
คำเตือนอย่าดื่มเยอะนะคะรวงข้าวนะคะ
อันเดิมเจอมันเป็นหยัง
หน้าแรกค่ะ
<laughs>
โอป้าด
ปาดอีหยังเนาะนี่
เอาคือคนหลายเท
ปาดไม่หลีตัวเนาะ
โอ้ยใจวีใจว่อนน้ำผู้จัดเพิ่น
เออ
บ่เคยจัดงานจักเทียมาสั่นบ้านหน้าหัวบ่เคยเอาหมอลำจักเทีย
งัวงัวว่าเป็นหัว
งัว งัวกูจะว่าบ้านอย่างหลงจะมันอ่านซื้อยาก
<laughs>
งัว งัว
โอ้ย
บ้านหน้างัว
เออเออ
ถือไป
เรียกแล้ว
บ้านหน้างัว บ่เคยเอาหมอลำจักเทียแห่งยานบ่มีคนสันดอก
โอ
ต้องมือ้อื่นเหรียญบอกไก่โอ้หวัดดีพี่น้องค่ะหวัดดีค่ะลืมตะละ
เออ
ขอบคุณอีเมียจากลมเก่าพร้อมเอากุ้งมาฝาก
ปาด
สุดยอดเลย
ได้กินควงพ่อเมื่อนี่
กินแล้วหากออกแล้ว
จะโอ้ย
กินไร <laughs> กินไรจนมาหากแม่หวัดดีค่ะไอ้
เอาเสียงเบามาคือคุณคุณแต่มันเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งมานี่
หมดตัวค่ะผู้สาวนาคนี่แหละค่ะ
ปาดเถอะ
มาโฉมใหม่นะคะปีนี้
มาหุ่นดีแท้
ไปตัดตับมากค่ะ
กระเพาะดอกคือ
ไปตัดกับพ่อมาน้ำหนักลงเบิดสุส่วนแล้วสัดส่วนสิบสี่สิบสี่สิบสี่เห็นบ่ผิด
โอ้ย มันคือสูตรปุ๋ยเถอะ เอ้าบังเอิญล่องหมดมันคือยังแต่มองนี่คือบ่ล่องน้ำหมูนี่
มองเนี่ย
เออ
จงไว้นี่แหละค่ะ
จงไว้เห็นหยัง
จงไว้ให้ผัวสีแทบๆ
โอ้ย
เออ
มาหยังเนาะนี่
ขายของ
มาขายของเฮ้ยเดี๋ยว มาขายรถไถติล่ะ
ขายรถไถคือบางสัน
หน้าโตคือรถไถดิ
จะมาคอยไปดูหำเจ้าสัน หาค่าหาขายเหรียญตลกอย่างเดียวมันบ่พอเสื้อซอยเนี่ยเนี่ย
โอ้ มีหยังมาขายแน่เดี๋ยวนี้
อ้าวนี่เด้สมจิตบ่อทองกะมีเนี่ย
เอาบุ้ยเป็นหยังสมจิตบ่ทอง
กุหลาบแดง
โอ้ย โอ้ ซื้อไปวันวาเลนไทน์พุติ
เออไปถัดเจียกเอ้าเฮ้ยเสียเอาของดีจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ้า
เป็นหยังล่ะบักขามหวานติ
บ่แมน
เป็นหยัง
ด้านตรวจ
โอ้ย ของดีแนวไหน
เอ้าคันยุจังหวัดได้หลายอันนั้นเป็นของดี
โอ้
เพชรบูรณ์นี่ด้านตรวจหลายเป็นของดี
เพิ่นฮักพี่ฮักน้องเหรอเพิ่นจ้างตั้งด้านตรวจดู
ขึ้นไปเขาคอสี่ด่าน
ติตี
ขึ้นไปทางขอนแก่นอีกห้าด่าน
ปาด
เนี่ยมืออื่นสิไปวิเชียรบุรีนี่จักสีด่านแน่กล้องจับความเร็วแน่
เออเออ เออ
อันนี้เห็นย่ำใดเสียเงินย่ำนั้น
โอ้ย
เห็นย่ำใดเสียเงินย่ำนั้น หมาเย็ดแม่มันเนี่ย
อุ้ย มันสิยากอีหยังเพิ่นตั้งด่านเพิ่นก็มีสัญลักษณ์มีไฟแวบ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 เห็นแล้วเฮาก็เลี้ยวไปทางอื่นก่อนสุดตัวเนาะ
อ้าวกันมือนี่เร็ว
เป็นหยัง
หอดงานคำมาเป็นหยังดิ
เป็นหยังล่ะ
เอาเขาลงเขาน้ำหนาวมาหันเนาะ
เออ
ลงเขามาอายเอ้ยเห็นไฟแวบๆข่อยกระเฮงมาเร็ว
การตรวจ
จังได้กระดานตรวจข่อยว่า
เออ
จอดนอนอยู่หันสองชั่วโมง
อือ
สี่โมงแรงพะแห้งแล้วพระท่านได้เลิกด่านอยู่แหม
ปัดโถมาตั้งโดนแท้
ข่อยสิย้อมเสียเงินก่อนนะข่อยว่า
เออ
บัญชีมาหอดแล้วอายเอ้ยข่อยเหลียใจหลาย
เป็นหยังล่ะ
ยางปัดน้ำฝนพะนะ
โอ้ย โอ้ยเนาะ
คอยว่าสิหักพวงมาไล่ต่ำมันตายอยู่ไว้ขายอย่างย่ำหนาวอย่างปัดน้ำฝนนี่สันดิ
เอาเดี๋ยวอุ้ยว่าเลี้ยงหน้าหนาวก็เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่สำบายมีแนวอมบ่ล่ะ
ฮะ เอาเนี่ยอมกับมี่ไอ้นี่เดนี่เดนี่เด
มาดีแต่ใส่ละเอามาดู
ค่อยนี่เด
โอ้ย โอ้ยแนวอมใจเจ็บคอแหม
อ้ามาดีก็อย่าผุนเพชรบูรณ์อมเบิดจังหวัดเนี่ย เนาะผู้ใดห้องแห้งผู้นั้นอมแห้ง
โอ้ยจักไอ้เพิ่งเคยอมจักเทีย
เอาเห็นมาเป็น
บ่
เอาเขากับกำโคตรมันแน่นๆเนาะ
เออ
อีกมือหนึ่งเขาก็ปอกเปียกมันลง
เฮ้ย
หัวแดงจ้อยฟ้อย
เฮ้ย
ช่วงนี้อากาศหนาวต้องสังเกตดีๆ
สังเกตยังล่ะ
ขันมีเกียขาวๆอยู่นี่แสดงว่าเบิดอายุ
เออ คันหลงอมเป็นยังไง
ทมถิ่มก้อนจังอมไหม โอ๊ยว่าเอาจังจักยางมานี่แม่มารอถามเขาซื้อๆไปดอก
เอ้ยเดี๋ยวฟ้าไปแจ้ฟ้าไปแจ้ฟ้าไป
เออแขนอยู่พี่ค่ะ
โอ้ยมันเป็นแต่
กำให้มันถือกดากเด้อค่ะ
มันเป็นมันเป็น
อีกแขอีกขาหนึ่งฉันพาดไปข้างหลังผู้ได้มาสิถือกเด้อค่ะ
โอ้ย สิฟ้าไปใส่จังล่ะ
ติดหนังติดละคร
ติดหนังติดละคร
ละครพื้นบ้านแม่ป่าบูท่องหันคอยเบิ้งเปียดเทียแล้วว่าท่านจบคอยสิฟ้าไปเบิ้งให้มันจบ
อุ้ยบ่ต้องไปหรอกละ
นี่อย่างคะ
นั่งอยู่นี่แล้วไอ้เว้าสู้ฟังก็ได้ไอ้เบิ้งดูแล้วหนังเรื่องนี้
เอาเจ้าหูจักเลี้ยงมันอยู่ติ
ไว้ เบิ้งดูเบิ้งจนว่านั่นผู้นี้เดี๋ยวนี้
พอดีเราเว้าสู้ฟังในขอกติขายของตัวอยู่นี่สัตว์
เออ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 
เออเอาเอา
อันหล่าเอ้ย
จัง
ละครเรื่องนี้เพิ่นเริ่มต้นจากบ้านเศรษฐีหลังหนึ่งตัวล่ะเด้อ
เศรษฐีนี่คนรวยเนาะ
ห่วย คนรวยนั่นล่ะเพิ่นมีเมียอยู่สองคนซื้อคณิษฐากับคณิษฐีตัว ได้ลูกนำกันสองคนนางเอื้อยกับนางอายแต่ว่านางเอื้อยนี่เป็นแต่ละตนทะเดล่ะเพิ่น
แบบใดพี่
เพิ่นเป็นครูกำพร้าแต่ว่านิสัยดี
โอ้
ดีนิสัยเรียบร้อยคืออย่างนี้ปานพาพับไว้เด้บ่มีใช่ได้ได้เห็นขาอ่อนของเธอดิ
พี่
ปานนั่นผู้นี้เรียบร้อยคักทะเดนางเอื้อย
พี่เดาแรงไอ้น้องจนวิน จนฮีปิน หีเขียวปัด เจ็บขาเจ็บเสียงดังตับตับ ก็เลยเลิกซี่กันกับไอ้เออ มาตีแห้งแท้
ปีใส่ย่ำหนาว
มาตีคอยแห้งอย่าง
โอ้ตัวบริหินติลาไอ้บอกว่าหันแม่
ไม่อย่าง
นางเอื้อยเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยตัวละเฮ็ดตัวให้น่าสงสารแม่
โอ้เห็นน้องลีน่าลองมองแรกก็เลยอยากลองน้ำสดี
อันนั้นมันเขาเจ้าทีแรงตัว
จ้าของข่อยหีคืนแห้ง
เขา โอ้ย
เอานี่ลาค่อยขันคืนแห้งปะ
เป็นยังไง
เจ้
นั้น
ย
มันแย่อยู่ต้นบ่แข็ง
<laughs> ผู้ใดคะนี่
เอานางเอกแม่
เอามาเป็นเบานิทานให้ฟังซื่อๆมีหอดตัวละครพร้อม
ไม่มีนี่ละเสียงในหัวของตัวน่ะ
บอดี
ว่าอย่าง
เสียงในหัวข่อยนางเอกบ่เตี้ยปะนี้
โอ้ย
โอ้ยบูลลี่
อู้ยค่ะแม่นบักขามนี่รุ่นคาดทิมเด้อนี่เด้อ
<laughs> ได้ขายอยู่ ปาดโทษเขาคือว่า
เอาเลี้ยงไหมเอาเลี้ยงไหม
ถามเรา
เอาเรื่องไหนอีก
อุทัยเทวีซะ
ตี
นางเอกคือลูกชิคขากนี่ไหม
ตีหน้าตีหลัง
นี่หยัง
เจ้าของคือบักขามเนานี่
ซุ่มกันล่านี่นี่
ขามกวนสนุก
อะไร
จ้ะ
นางเอกนางเอื้อยนี่เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารตัว
น่าสงสาร
เออเพิ่นเป็นลูกกำพร้าตัว
อ๋อ
ต้องเฮ็ดตัวให้น่าสงสารเป็นแต่เลี้ยงตนเถอะตัวเนาะ โอ้ย
อุ้ยมันเป็นกดสวีท
อ้า
มาสั่งได้เท
ปานนั้นเพิ่นนี่เลยดิ
อุ้ยหายแล้ว
เออ
น่าสงสารเหลือเกิน
จ้ะ
โอ้ยเอานี่ลาเอา
ไม่อย่างคะ
บวชศีกไหม
ไม่อย่างบวชศีกไหม
ทิชชู่
โอ้ย
ค่ะ
หรือมึงเสี่ยวบวชโดน
ไม่อย่างบวชโดน
จาน
โอ้
อ่าบ่ได้หิวเข่า
โอ้พระท่านหิว
อาจจะทิชชู่ในดอกค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ยี่สิบค่ะ
เอามาไม่เอามาให้ซื่อๆ
เอาแม่ค่ะเนาะขายของแมว
เส้นไว้
เนี่ย
เส้นไว้ก่อน
แหกบ่ดี
โอ้ยตัว
ชีวิตเอื่อยจึงน่าสงสารเสียเหลือเกิน มีแม่แม่ก็มาตาย แม่ของเอื่อยตายไปเกิดใหม่เป็นปลาทู
ปะบู ปะทูบัดพอมึงถึงจะว่าปนติ
ขอโทษกันสระอูคือกัน
มาอย่างเนี่ย
เอาห้ามไม่แม่
เอาเอิญแม่มากิน เขาเอิญหมาตัวนั้นน่ะ
ใส่น้ำกันบ่ได้
บ่ได้เอิญไหม อันนั้นเขาเอิญไก่ เฮ้ย
โอ้ยอันไหนก็บ่ถือ
มึงบ่เคยเอิญแม่มากินเขาทีเดียวเนี่ย
บ่เรากินผู้เดียวตลอด
โอ้ยอีลูกอากตันอยู่ไงเอ้ย
โลกส่วนตัวสูง
มานี่กันเฮ็ดมาเป็นกูสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เฮ็ดเบิ่งดู
มึงไหนห้ามมาแล้วมันบ่
จ้า
มึงก็ย่างลงไปท่าน้ำ
เออ
มึงก็ฮอนห้ามแล้วมึงเอิญแม่มึงตัว
เออ
แม่จ๋า
เออ
ตอนนี้แม่อยู่ทางไหน
เออ
แม่ห้ามไม่แม่กินแล้ว แม่คิดว่าแม่แล้วกันแม่จ๋า
เออ โอ้ยมาเฮ็ดคือแท้มามาเล่นเขาจะไปภาค
เฮ็ดคือไอ้เฮ็ดว่างั้นตัวละเล่น
เฮ็ดคือโพดเว้ย
เออ
แม่จ๋า
เออจังสิได้แม่
แม่ของเอื้อย แม่ไปทางไหนเนาะจำคือไม่เห็นมาหาเอื้อย เอื้อยกินหอดแม่ซะเหลือเกิน
น่าสงสาร
แม่จ๋า
บักลา
ผู้หญิง
อีลา
จ้า
ซื้อหยังก็ลูก
เอื้อยเอื้อยเอื้อย
เอ้ยแม่มึงตีแต่แม่มึงก็เอิ้นกูแม่ป้าอยู่แม่
อันนี้ซื้อเขา
โอ้ซื้อนางเอ้ย
เออ
ว่ามันเตรียมแก่เอิ้นกูเอี้ยสันดอกอันอีลา
จ้า
เมื่อเช้านี่เอี้ยแวะตลาดได้ป่ามาสองตัวมีแม่ตัวบ่ล่ะ
เอา
อีแม่ขาดอะมะ
เอี่ยง
อีขาดตะกอน
เอา
มึงขาแม่กู
แม่โตบ่นี่
แม่กูตายแล้ว
แล้วประทัดตายแล้วดินอยู่หิเด้เอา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 
เอามาดิดหน่อยเฮ้ย
ตายอีห่ามึงมาไปรับตายอีหลีติ แอะแม่บัว
หามเอ้ยเอาขึ้นบกโดนบ่
โอ้ตายอีหลีละบัด
แม่แม่เรียวเรานอกน้ำก่อน
ขอโทษหลายๆเด้อแม่บูมันหยุดหลายมือกูไม่ได้ซาดแบด
<laughs>
เอาอันนี้ผัวไม่เล่าดินอยู่นี่
โอ้
ตายไปบ่ได้ยังหีเขี้ยวเก่าอยู่ เอาอยู่น้ำกันขอบคุณหลายๆนะคะ
ร้อยหกสิบค่ะ
เอา
อ้าวมันไม่ได้มาให้ซื้อๆ
เอาขายเป็นโล่เนาะคว้าขี่น้ำบ่คะ
โอ้ย
เดี๋ยวจะให้ดอกมีคนละเครื่องมา
โอ้บอบอบอค่ะบอรวมรัฐบาลค่ะ
อ้าวขอบคุณ
ในขณะที่นางเอ้ยกำลังลำพึงลำพันกับแม่อยู่นั้น ก็ได้มีเจ้าชายต่างบ้านต่างเมืองเดินทางมาพอดี นามว่าองค์ชายพรหมทัต องค์ชายผู้มีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการ หุ่นสง่างามอกผายไหลพึง ผมดกปกไหล เมื่อเดินทางมาเห็นนางเอ้ยจะเกิดความรักทันทีจึงย่องเข้าไปใกล้ๆจ้องมองดูนางเอ้ยด้วยความหลงไหล จ้องเข้าไปใกล้ๆจ้องใกล้ๆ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 เลย
ขอบคุณหลายๆนะกะจะปลาไม่ไข่ โตยังนี่
พระเอกพระเอก
ฮะ
พระเอก
ว้ายฉันเบิ่งแล้วบ่แม่นพระเอก
ไม่ยังสันอ่ะ
จิปม
เออขี้โพมจะกับขวสู้พ่อสู้แม่มึงกิน
โอ้ยจิบปุก
ลงท้องลงใส่ตาย
โอ้
เจ้าชายเลย
เจ้าชาย
เออ
โอ้ยบัดผักคือว่าผมดกปกไร
ไว้
บอกบอบนี่ภาคจักว่าภาคจังได
เล่นเลี้ยงไม่สักไข่ว่า
เป็นเรื่องไหน
เท้าหัวอก
อุ้ย
ไป
โอ้ไปถั่วบ่มีดอกนิทานเรื่องนี้
นี่เหมาะสมที่สุดเลย
โอ้ย
บ่ต้องเว้านั่นเว้านี่ไปเข้าบดเข้าบาทได้เลย
เข้าบทเข้าไป
อย่าสูก
เข้าไป
อย่าสูก
มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
ขี้เดียด
โอ้ย
เอ้ยคอแข็ง เห็นพระเอกเลยอยากร้องเพลงนี้
ยังไหน
เปลี่ยนเปลี่ยนพระเอกใหม่ให้น้องได้บอ ทั้งผู้หายทั้งบลอทั้งเท่าเอาให้ เท่าเท่าบ่ฟินบ่ฟิน
เถ่ามันผิดแม่มึงตี
เอา
คันว่ากูเถ่าไปขาพ่อมึงทิม พ่อมึงเถ่ากว่ากูอีกโอ้อีเหี้ยเอ้ย
คือปากจัดแท้
ว่าเพราะว่าแล้ว โธ่
ฮัลโหล
ยังอ่ะ
เอาสิลำพึ่งลำพังความในใจให้นางเอกฟังเถอะนี่
ฮอดแต่คะ
โอ้โทษนี่ลำพูดลำพัน
เออ
เอาว่ามา
จ้ะ
โธ่
ฮะ
เจ้าเสียบอ
บอ
เอา
เนี่ย
ยับมาอีกจักหน่อย
หยังล่ะ
อย่าไปอีก
เออคือเคยมาส่งอยู่ ห้องเบอร์แปดหลาเอาไว้หนาห้องจ้า
อืม
บอยู่บอยู่มาล่ำเพชรบูรณ์ จ้าบ้านนางนางงัว
เออเดี๋ยวมัน
อู้จะมันออกเสียงยากเออบ้านนางงัว
เออเออ เออ
เพิ่นว่าบ่เคยมีหมอลำจักเทียพะนะ
ว่า
แม่นเหลวบ่จ้างจักเทียเนาะหาเบิ่งแต่บ้านอื่นเนาะ เอออัน ผู้จัดงานผู้จัดงานเพิ่นว่าอันจักสิมีคนบ่บู้บ้านนี่บ่จ้างหมอลำจักเทียสิมาบ่จ้างหมอลำจักเทียอย่างแล้วบ่ว่าปู่ศาสตร์แต่หมอลำบ่ทันมาฮอดพูน
อ่ะ
เออ ก้อนหินทอตู้มอนิเตอร์นี่เอามาเต็งศาสตร์ไว้หนนา
บาด
บัดที่นี่อยู่เลาะๆน่ะมีกี่หามึงเอ้ยกลัวมันสิตอกลักจองมองฟัง ตอกสี่มุมแหม่กลัวมันสิเอาได้สายสิญจน์มาขึงกันผีแหม
โอ้ย
ลมมันแห้งลมมันแห้ง
โอ้ยมึงสิมา เออเออมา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 กับมาบ้านร้อยยี่บ้านร้อยยี่แต่ว่าขี่มาก่อนเด้อเพิ่นบ่มีห้องน้ำให้ เออ
มีอยู่ทั้ง
อีหาเมือง หมู่กูมาเนาะกินเหล้ามาเมาย่างไปเหี่ยวอยู่ห้องน้ำกลับขึ้นมาจนว่าเศร้าเมาแม่ไก่ลายแม่ เออผู้จัด ผู้จัดเพิ่นว่างานแรกไม่หยังปรับปรุงแก้ไขงานต่อไปจังว่ากันเออกูสิบอกเพิ่นเอาห้องน้ำมาไว้ฟังละสองห้องอยู่
เออ
เออเออเออผิดพลาดกันได้เนาะบ่ได้ว่ากันดอก
แมนแมน
แต่ว่ามันหาหมองเหี่ยวยากนี่ล่ะประเด็นนะ เออประเทศประเทศของน้ำให้หมอลำดีดีอีหามึง
เออ
ปีจังได
อู้จักเอาป้ายไว้นิ้วขนาดใดมาไว้นุ่มโจย่อมมานิ่นเบิ่งกูขี่อยู่เบิดมือมือเนี่ย กูเลยอยากอายน้องอุ๋งอิงบ่ตายจักยัง
ตัวไปกีแล้วติ
เออเออเอาสิมากก็มาบ่มากก็สร้างหีแม่มึงกันต่อ
เอ้ย
เออเก็บไปทางเท่าไรก็ค่าพัสดุน่ะแปดบาท เออเดี๋ยวโอนไปเด้อแค่นี้ล่ะจุ๊บจุ๊บ
อุ้ย เอาเป็นหยังก่อนเดี๋ยวนี้
เอาหมูมาส่งพัสดุค่ะ
โอ้ยนอเหือ
สร้างหยังแปดบาท
ไม่จิ้มแขว
โอ้ย
สั่งมากินหีแม่มึงตีดู
เอามาด่ากูยังบัดนี้
เขาขอบทขอบาทอยู่จะเป็นรบกวนสมาธิเขา
โธ่
โทษอีกแล้วบอก
เออโทษอีกแล้ว
มันแม่งเงินเบิดแล้วบอกมาโทษดูเถอะ
โทษว่ามันโทษ อีเหี้ยเอ้ย มึงเอาอย่างเฮ็ดหูเนี่ยนี่
สองตัวเราเด้อเหี้ยนี่เด้อ
โธ่เจ้าเสือบอ ตั้งแต่เฮาเกิดมานี่ เฮานี่บ่เคยเอากับคนเลย
เอาปกติเอาก็ไผ่สิเฮ้
เอากับหมา
ว้าย
ว่าอยู่นี่เขาจะได้กินต่อหมาตีนี่ ทั้งผู้ให้ทั้งสี่หมา พอพา
เพียงพอพักเพียงเผลอ
ไม่อย่างอีก
เอาตื่นนี่อย่างเลยนี่
ว่าอย่าง
ที่ว่าก่อนไหม
ก่อน
ก่อนจีบนางเอกเนี่ยนี่
อุปาทพี่หอดก่อน
เออ
ว่ามาดู
ร้อนขึ้นไปแล้วเนาะ
โธ่ กูลืม
มีโทษดูพด
เพียงพบพักผิวเผินเพลินเพ่งพิษ
เอ๊ะเด็กน้ำลายฟงให้ระวังเลย
แม้มิ่งมิตรมากมายไม่มีเหมือน ยิ่งหย่อนยานแย้มยิ้มยวนเย้ายวน เชื่อสุดเฉือนชายชาญเช่นฉันเชียวเนี่ย
เออ
ไม่หยัง
ก่อนจังไหนมาคืออ่านใบเสียงเสียมซี่เถอะ
โอ้ยมันก็เป็นวักเป็นก่อนยังซี่ละ
ลงหนาลืมหลังมึงฉีดน้ำอีแอดมินใหม่แมันบ่
อีเป็ดมึงไง
อีกแล้วบ่
หลายคนให้เว้ย
เฮ้ย
รักแรกลินไหลหลงลงล้นเหลือ นึกแนบเนื้อนวลนั้น แนบหนังเหนียว
อ้วน โอ้ย
จับจิตจับใจ หิวหิวหิว หิวไข่เจียว
วาย
ว้าย
ยักหัวแม่มันอย่างดอกเสียสมาธิ มีข้าวเหนียวนิดหน่อย อร่อยเอ่ย
สักถ้วยไหมคะ
ไม่ยัง
ข้าวไข่เจียวค่ะ
โอ้ย
โอ้ยมึงก็สิมีขายสุยางสุแนวอีห่านี่ก็ได้
เอาไหมค่ะเนาะ
โอ้ย
งั้นเขาถามสี่ก็จะได้ปาดหีขาย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้บ่ปาด
แม่นาง
สี่เส้นนี้รถตี
โอ้ย
โอ้ย
จะเบาเรื่องสีนะ
<laughs>
แม่นาง
ไม่ยัง
เฮาเห็นเธอตั้งที่แรกเล่าน่ะคือมักเธอเจ้าเจ้าเลย
โอ้ยใจง่าย
พี่บ่มีหยังจะมันเธอนอกจากธรรมรงวงนี้
ว้าว แหวนเพชร
ขอนิ้วหน่อยแม่นาง
โอ้ยขอนิ้ว อ่ะ
เฮ้ย
เอ้านิ้วคือสั่นแท้ว้าย นิ้วมือแม่
กับประมาณนิ้วมือ อ่ะ
โอ้นิ้วมือกับนิ้วตีนก็พอๆกัน จะสวมแหวนล่ะนะ
โอ้ย
เป็นเฮียอย่างนั้นเนี่ย
สามตัวเราเฮีย ที่สวมแหวน
เออ
เอา
เขินมือเขินกักโพดหรอก สวมนิ้วใดอ่ะ
นิ้วนาง
โอ้พอดีเปรียบเลย
เออ
แม่ แม่นางเอ้ย อีกเจ็ดวันนะเราจะให้ทหารแห่แหนแพนดามเอาเธอเข้ามาในเมืองเพื่ออภิเษกสมรสกับเรา
จริงๆเหรอ
ใช่สิ
โอ้ยบ่พร้อมเลยโอ้ยบ่พร้อมเลยเจ็ดมือโดนโพดเอา
เฮ้ย
ไป ปะปาด
เออ อีลาอีลาเตี้ยวอีกจังหน่อยนึง เออ อ่ะพี่น้องชาวเลี้ยวมาเบิ่งของดีค่ะ
ว้าย
แล้วไปกูปวดขา
คือบ่โกนนะผมแม่ หนวดแม่คือบ่โกนนะ
ผมอยู่ไหน หนวดอยู่ไส
นั่นเด้อาญายุ่นเด้
บ่เป็นหนวด
ยัง
ผมหี
หลายโพดดอก มื้อนี้ เสด็จพี่จะเสด็จเข้าเมืองแล้วนะ จะไปแล้วนะ
จะไปแล้วเหรอพระองค์
จะไปแล้ว
พระองค์
เป็นหยัง
ไปซะ
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่อีใหญ่
เออ
มึงว่ามันคิดน้ำอีแอดมินไหมหรืออีแดนเซอร์ไม่เอา กูว่าถึงสองเด้
เรียนก็พวก
มึงได้หยังมานะ
ได้แหวนนี่
เรียนก็พวกนี่เสียสมาธิ
สวยค่ะว่า
ในขณะที่นางเอ๋ยกำลังชมความงามของแหวนอยู่นั้น นางคณิถีแม่เลี้ยงใจได้ เดินทางมาเห็นนางเอ๋ยพอดี จึงเกิดความโมโห จึงเดินมาด้วยท่าทางที่เกรี้ยวกราด โมโหสุดขีด เมื่อเห็นนางเอ๋ยจึงห้องใส่นางเอ๋ยดังๆว่า
เฮ็ดหยังนั่น
เฮ้ย
ไม่หยัง
โอ้ยมันสิไม่เห็นอย่างนั้นนี่อย่างโน่นนี่เมีย
เอาที่ว่างเลย
โมโหสุดขีดเดินมาด้วยท่าทางที่เกรี้ยวกราดมาหอดกระด้าเขาตัวตัว
โอ้ห้องน้ามันจาดมาเลยวะที
เออ
หามันแลนหนีกูที่เบ้ากับหมาตัวไหนสนะ
ไม่ข่อยกับว่าดัง
เอ้ย
โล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 
โอ้โอ้ดังแล้ว
ดังแล้ว
ไม่เมี่ยงนอก
คือยังคือวางสั่น
เกาลัดเกาหลีเกาหีเกาแตด ยี่ห่อไหม
เอากระเด็นตามบทตามบาทตัวละ
เอาบอกฉันเนี้ยฉันด่าคนบ่เป็น
ว่า
อย่าว่าสันว่าสี่เถอะ
ไม่ยัง
ภาคไม่นะพี่
ในขณะที่นางเงยกำลังชมความงามของแหวนอยู่นั้น นางคณิถีแม่เรียกเจรายเดินทางมาเห็นนางเงยพอดีจึงเกิดความโมโหเมื่อเห็นนางเงยจึงตวาดเสียงดังๆใส่นางเงยว่า
เฮ็ดหยังละบักทีด
ว้าย อุ้ย เงียบเสียงน้อยๆเสียงคือไม่ยิ่งแหม
นี่เสียงน้อยๆ
เออ
แจ็คละห้าแอบเสียงห้าตดออกที่บ้างเลย
ขี่จาก
เป็นฟังนี่เนาะ
มันออกอีหลีละที อันต้องด่าเขาว่าที่ไอ้
เนอะ
อย่าว่าสั่นว่าสี่เถอะ
ไม่หยัง
ภาคไม่นะพี่
บ่ต้อง ไปด่าเลยนั่นน่ะ
ด่าเลย
อย่าเวลาเด้
น้อยเยื่อย
เอาละบอ
เอาแล้ว มึงมาสอนหลอนนางอย่างกูนี่
เดี๋ยวทำให้แม่
เอาห้ามให้แม่ เอาห้ามมาให้แม่หรือว่ามาอ่อยผู้ชาย
เอาห้ามให้แม่จ้ะ
ความงามของมึงสู่ลูกกูไม่ได้แม่แต่น้อยเดียว บ่ว่าจะเป็นการแต่งเนื้อแต่งตัว กิริยามารยาทโอ้ยแม่มึงเอ้ย
อย่างค่ะแม่
เข็มขัดพ่อมึงที่ไปใส่ใต้นมผุนเข็มขัดเขาก็ใส่พี่ตัว
เอา บอกค่ะแม่
ผสมแม่ย่องยี่ห้าเนี่ย แต่งตัวกระเรียบร้อย กิริยามารยาทบ่มีผู้ใดทอ หน้าขาวใสเพราะว่าใส่สีจันทร์
ขาวปฏิบัติเป็นสีจันแล้ว
ใส่หยัง
กะทิอัมพวาแล้วนะ
มึงมาทำไมลูกกู เวียกงานที่กูบอกมึงเห็ดมึงเห็ดหรอไป
ยังเลยจ้ะ
จำหยังบ่เคยได้จื้อหยังบ่เคยได้เฮ็ดดีแน่แต่แต่กลางเต้น ดีแน่แต่แต่กลางเต้นจำได้แต่ซื้อแม่ยก โพสขอบคนบ่ลืมจักคน
อ่ะอ่ะอ่ะแม่คะ
หยังลูก
อ่ะแม่ด่ามันบอกคะว่าหัน
เอาแม่กระดามันตะเนาะ
แม่นบอกคะหนูก็เป็นเจ็บเจ็บบัดนี้
เอา อันเบ้าว่าหันนี่ตามวิลามาเลยตีลูก
แม่คะมันมันหนูลงของต่ำหนูพุ่นละคะ เฮ้ยแม่ก็ได้
จัดการมาเลยปะลูก
จัดการเลยค่ะแม่ค่ะ
มึงมาต้องมาเบาความนั่นความนี่ กูบอกเคล็ดเวียกเคล็ดงานไปส่วนหมูมาเล่นเฮียนเซ้ยบ้านี่ไหม
เอาเลยค่ะแม่ หมูอยู่ใส่
เสาร์อาทิตย์เคยซอยพอซอยแม่มึงเห็ดเวียกบ่ อ่านหนังสือหนังหาเคยเห็ดจากเทียบ่ มึงเคยหาความรู้ใส่สม
นี่แล้ว
บ่ห
อ่ะเอาไม่
ป้าแมน
มาโพด
เอ๊ะฟังฟังป้าแมน
ส่วนเขาเล่น ส่วนเขาเล่นเขามี มีเวียกเขามีงานมันเป็นไผฮะมาโพดมาพ่อเขาแต่มันลูกผู้ใดฮะฮะมันมาเกินไปแท้
ฟังกูก่อน อีเหี้ยนี่
มาเอาน้ำกูไปเนี่ยมันจะได้ครบสี่ตัว
ทีบเอาทีบเอาแม่มึงปอนของกับจักรยานที กูไม่ได้พิส่วนเกี่ยวของอย่างกับลูกมึงเลย
มึงมาอย่างสัน
กูมาขายของอยู่พ่อกูพูน
เป็นแม่ค้า
เป็นแม่ค้า
แม่ค้ามาขายสูงแม่มันจะคือว่าไปตั้งร้านคือเพิ่นนั่น
ไปตั้งอยู่ทางนาพุละที่แรกกันนะ
มันก็ได้ง่ายมาพี่
หมากัดกันใส่ลานกูมูเน่เล่
มาสัวคักแท้
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวของอย่างกับลูกมึงเลย
ขอโทษหลายๆค่ะ อุ้ยแม่ค้าเพชรบูรณ์ได้ไหนมาขึ้นนกกระจอกเทศแท้ มึงรับมาดีเดี๋ยวนี้
แม่จ๋า แม่สักไล่ไล่ไม่ติแม่
จากไล่ยัง
ไล่เกือบบ่เนี่ย
มึงบ่ต้องเบาดอก มึงก็มาบอกกูว่ามันเป็นแม่ค่ะ
มาที่บอกอยู่จะมาฟังความคอย
มึงตั้งใจจะสีกหน้าสีกตาคุณบ่เยื่อย
บ่เลยจ้ะ
มึงตั้งใจมา อ้ายเหลี่ยมตา เยื่อย
จ๋า
มึงไปเอาแหวนบ้องนี่มาแต่ใส่
องค์ชายเพิ่นเอามาให้หนูเพิ่นบอกว่าอีกเจ็ดมือเพิ่นเจ้าหนูไปขอพิธีอภิเษกสมรส
เปียกไปเฮ็ดที่ไปซ่อมรถใส่ เฮ็ดเปียกสะก็จะไปหาซ่อมรถซ่อมล่า
สอมรถใช่อีก
มึงจะไปอย่างนี้ไหมคะ
แม่เพื่อนเอิ้นไปเอาข้าวหลาม
ฝากไปเอา
สุคนบ่ สุคนมาเร็ว
เออ
แม่ขอบคุณค่ะ
ดีมาก
ข้าวหลามรอบก้อนบ้านกินอยู่ได้แม่
แม่มึงตี
จะปีกายนี่แม่
โอ้ย ขอบคุณ
ว่ามันเป็นเราโทษหรอบ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใดเข้าไปบ่ได้เด้อ
ขอบคุณยายสา
เออ
อายุขนาดได้ก่อร่างการช่วงคือเสียงวีหก
เสียงไม่หก
เสียงวีหกเอาเสียงวีหกก็เด่นมืออื่นผุนมามาไว้เถอะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณยายสาค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะแล้วมึงหมดฉากแล้วมึงออกมาทำไม
ออกมาอย่าง
เอาพระท่านเบิดเลยอยู่ทางไหนอีกคนหนึ่ง
ขึ้นไป
เอาพันแล้วสิ
หอดใจละสู
อีเอ้ย แหวนวงนี้องค์ชายไม่ให้มึงบัดที
จ้าเพิ่นบอกว่าจะเอาหนูไปแต่งงานซะดี
มีแหวนวงนี้ได้แต่งงานเลย
แม่น
แหวนวงนี้มันช่างเหมาะกับลูกกูเสียเหลือเกิน มันบ่เหมาะกับพี่เอื่อยเมแต่น้อยเดียว ลูกอ้าย ลูกอ้ายเท่านั้นจะต้องเป็นเจ้าของแหวนวงนี้ แต่ว่า เหตุจังไหนกูจังสิได้แหวนวงนี้ไม่ให้ลูกกู เหตุจังไหนคิดสิคิดสิคิดสิ
ข้าวหลามจางจาง
โอ๊ยจางมาบอกกูแม่แม่มันก็มาบอกอีแม่น่ะนะ
เอามันก็ได้กูย่านมึงบ่ฮู้
เฮ้ยโลกไปจะไปแดกเนี่ย
ปอบนี่
ย่านจะไม่ได้กินนี่ก็ได้
ว้าว
โอ้ย ค่อยเฮีย
มาเลือดมองตั้งปะนั่นตีแล้วนี่ ลูกเอ้ย คนสวยของแม่
คือว่ามวนผิดสังเกตแต่
บังที่หนูได้นะหวานคือหมูบะลูก
อันนี้ปิดไปใส่บ่เนี่ย ไม่สิเหนียว
โอ้ยคนสวย
จ๋านาคณิตี
หุ่ยเอิญนาที่ละมันดูห่างเหิน
เกิดจากไหนสนะ
เรียกแม่สิลูก
แม่ แม่ แม่
มันคือง้วหน่อยแต่ อันแม่ขอเบิ้งแหวนไกลๆจะได้บ่ลูก
วงนี้บ่คะ
จ้า
อย่าโดนเด้อ
ฮัมบะโดนดอก ลูกอาย
ค่ะแม่
หนูดูแหวนวงนี้สิลูก แหวนวงนี้นะมันช่างเหมาะกับหนูเสียเหลือเกิน
แม่นบักค่ะแม่
หนูลองสวมแหวนดูสิลูก
ได้ค่ะแม่ค่ะ งามบักคักอาขึ้นไป
ขอบคุณ
ใส่ได้บ่ลูก แหวนดิ
อ่ะขึ้นนี่ล่ะค่ะ
มึงไปขึ้นเขาเฮ็ดหยัง
ป้ามัก
เอาบ่มักก็คือบ่เก็บไปคือบ่เก็บไปเก็บไป
แม่บ่บ่ดีๆด้วย
โอ้ย อ่านี่ศูนย์มาสิขาดแต่เมีย ลูกเอ้ย
จ้า
อันขอเบิ้งแหวนดีจักรอบได้บ่ลูก
เอาอีกอยู่บ่
อีกจักรอบ หนูดูสิลูก แหวนวงนี้ เบิ่งย่ำใดก็เป็นสีคุณคุณ
เอาก็สิเป็นสีคุณคุณแม่
เอาปะคุณจะไหนลูกก็มันเป็นแหวนของแม่จังแค่ละลูก
แหวนแม่จังไดแม่บ่เคยมี
มี
บ่เคยมี
มี
บ่เคยมี
โอ้ยมีน้ำกูเนี่ย มึงมีมีน้ำกู
บ่ดีว่า
บุยปีหน้าบ่ต้องมาเล่นตลกเด้อลูก
เป็นอย่างคะแม่
ไปเข่าทีมชาติยกน้ำหนักซะ
แม่แม่
แม่ค่ะ
เอาขอล้ามเจ้า
นี่ เสียไปใช้เครื่องนึงข้าวหลาม
เอาไปเอาเด้อนี่ของคอย
ไม่ได้เอาจังได
ของคอยนี่
เปลี่ยนบ้างแน่ เอาไปขายลูกไป
เอา แม่มึงตีกูก็เสียเปรียบใช่ปะเนี่ย
แม่ค่ะ หนูเอาแหวนมาขายค่ะ
ฮะ
แหวนมาขาย
ว้าย ไปลักของไผมาล่ะนี่
ลักของพายบ่ใครเป็นโจรจากเทีย
จักเหลียวเหลียวบางนาเป็นแต่บ่มีทรัพย์สินให้
ว่าอย่าดูถูกกันไปนั่น
ขายจักบาทนี่
อันสองหมื่นค่ะ
จะว่าแพงปานนั้นลดให้แน่ค่ะ
หมื่นห้า
โอเคตกลงสองร้อย
ก็ว่าถือเถอะ
สองร้อย
เรียกยังไง
มีร้อยเดียวนึง เอ้า
แม่นยัง
มันคือข้าวหลามบังกูกินไว้แท้
เอาเจ้าของกินมันก็เหลือจังสั้นตัวถึกละตัว
กูคือไปเปลี่ยนเอาวันใหม่แล้วมันคือกลับมาอยู่หม่องเก่าสันดิ อีเอ้ย
จ้า
ยืมเงินจากร้อยนั่นล่ะ
พ่อพ่
ย่างไปยังแล้วนี่
สิไปยืมเงินมาซื้อแหวน
โอ้ยเป็นแม่ค้ากับสิบ่มีเงินปานนั้นติ
เอาว่ามีลงทุนเบิดยังมา
โอ้ยเบื้องใส่ยืม
ฮะ
ให้ยืม
เอาเจ้ามีเงินตี
มีแล้วเนาะ
บุยบุยเงินจังไหนจังอยู่น้ำพูจังสี
ต้องเป็นผู้จังสี่ละ
ใส่เบิ้งดูไม่รู้พระเจ้าอยู่หัวหรือรูปอุลตร้าแมนล่ะเนี่ย
ว้าย เงินพระเจ้าอยู่หัวละละ
ขายหลายปันใด
สองร้อย
เอาสองร้อย
เออโอเค <laughs> แม่
ห่วย งามกีฬาสีบ่คือแฮผลิต
ผมผู้รักษาความสงบครับโปรดอยู่ในความสงบนะครับ
เอ้าองค์ชาย คือว่าได้เจ็ดมือคือว่าไว้แท้
มันไม่ใช่องค์ชาย
ไผนั่น
มันเป็นมิตร
อ๋อเป็นหมู่กัน
มิจฉาชีพ
เราเป็นหยัง
มันเป็นเบาหวานเนี่ย
ไป ว่าเป็น
ว่าได้ถามจุดนั่นถามว่าเป็นคดีหยังก็ได้จูงกันมา
อ๋อมันไปขโมยแหวนเพชรเข้ามาผมกำลังตามหาของกลางอยู่ถ้าของกลางอยู่กับใครคนนั้นต้องไปโรงพักกับผม คุณไปขโมยแหวนเพชรเข้ามาใช่ไหม ตอนนี้แหวนเพชรอยู่ที่ไหน
อยู่กับพี่นี่ครับ
อีนี่ขอให้การซักทอดว่าแหวนเพชรอยู่กับคุณ ตอนนี้แหวนเพชรอยู่ไหน
แม่นางเอ้ย